ศึกชิงแชมป์โยโย่ฤดูร้อน Thailand Open Yo-Yo Cup สองพันยี่สิบสาม พบกับกิจกรรมในงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสาธิตเล่นโยโย่ การแข่งโยโย่เรียงท่า ยี่สิบห้า ท่า เล่นท่าจากท่าง่ายไปท่ายาก เล่นไปเรื่อยๆ ใครทำท่าได้มากที่สุด ชนะไปเลย การแข่งขันโยโย่ฟรีสไตล์ประกอบเพลง อันนี้โคตรมันรายการเด็ดห้ามพลาดครับ การแข่ง long sleeper ฟรีโยโย่ให้ได้นานมากที่สุด ใครฟรีนานสุด เอารางวัลไปเลย พบปะกับนักโยโย่ระดับเทพทั่วประเทศไทยและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทย แชมป์เอเชียแปซิฟิก และแชมป์โลก มาเจอกันที่งานได้นะครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนใจสมัครแข่งกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ ใครอยากได้โยโย่ในงานก็มีจำหน่ายนะครับ